โรงเรียนบ้านกุดจอกใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 ขอนำเสนอ โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องสบู่แครอท ประจำปีการศึกษา 2566 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เรื่องผักแสนอร่อย นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 เกิดความสงสัยว่า แครอทสามารถนำมาทำเป็นน้ำเพื่อใช้ดื่มได้หรือไม่ และเรามีวิธีการใดที่จะทำให้น้ำแครอทมีสีส้มเข้มที่สุด เด็กๆจึงช่วยกันค้นคว้าหาคำตอบ ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ คำถามที่ 1 เราจะมีวิธีการใดที่จะทำให้ได้น้ำแครอทที่มีสีส้มเข้มมากที่สุด ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กและครูสนทนาร่วมกันโดยครูใช้คำถามกระตุ้น เราจะมีวิธีการใดที่จะทำให้ได้น้ำแครอทที่มีสีส้มเข้มที่สุด โดยครูนำนักเรียนไปค้นหาข้อมูลจากห้องสมุด ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และข้อมูลที่ได้รับจากผู้ปกครอง โดยสรุปได้ว่าจะใช้วิธีการปั่นและการตำ และเด็กๆร่วมกันสังเกตเครื่องปั่นและครกด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 จากนั้นครูให้เด็กแต่ละคนคาดคะเนคำตอบ และให้เด็กนำเสนอ ครูเขียนการคาดคะเนลงในกระดาษชาร์ต เด็กๆร่วมกันคาดคะเนคำตอบว่าวิธีการปั่นจะทำให้ได้น้ำแครอทที่มีสีส้มเข้มที่สุด ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูและเด็กร่วมกันจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองได้แก่ เครื่องปั่น ครก สาก แครอท แก้วน้ำ ผ้าขาวบาง และน้ำ จากนั้นครูร่วมกันสนทนากับเด็กโดยใช้คำถาม เด็กๆมีวิธีการและขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการทดลองอย่างไร แล้วให้เด็กช่วยกันวาดภาพในการวางแผนและออกแบบการทดลองในครั้งนี้ ให้เด็กๆลงมือทดลองตามที่วางแผนการออกแบบการทดลองตามการคาดคะเนคำตอบไว้มาทดลอง วิธีการทดลอง 1. นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ลงไปในถ้วย 2 ถ้วยขนาดเท่ากัน 2. นำแครอทหั่นเทลงไปในเครื่องปั่น และปั่นให้ละเอียด แล้วเทน้ำเปล่าลงไป 1 แก้ว ปั่นอีกครั้ง แล้วเทลงภาชนะใช้ผ้าขาวบางกรอง เอาน้ำแล้วเทลงแก้ว 3. นำแครอทหั่นเทลงไปในครก แล้วตำให้ละเอียด เทน้ำเปล่าลงไป 1 แก้ว แล้วเทลงภาชนะ ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำ แล้วเทลงแก้ว 4. สังเกตสีของน้ำแครอทพร้อมกับบันทึกภาพโดยการวาดภาพ ขั้นที่ 4 สังเกตและการบรรยาย ครูให้เด็กสังเกตและเปรียบเทียบวิธีการใดที่จะทำให้น้ำแครอทมีสีส้มเข้มที่สุด คือวิธีการปั่นและวิธีการตำ เด็กสังเกตสีของน้ำแครอทและบันทึกผลการทดลอง แล้วนำไปเสนอ โดยการบรรยายจากภาพให้เพื่อนและครูได้ฟัง ขั้นตอนที่ 5 การบันทึกข้อมูล ผลสรุปจากการทดลอง วิธีการปั่นจะทำให้แครอทละเอียดมาก เมื่อกรองด้วยผ้าขาว สีของน้ำแครอทจึงจะมีสีส้มเข้มที่สุดเป็นลำดับที่ 1 สอดคล้องกับการคาดคะเนของเด็ก วิธีการตำจะทำให้แครอทละเอียดน้อยกว่าการปั่น เมื่อกรองด้วยผ้าขาวบาง สีของน้ำแครอทจะมีสีส้มเข้มน้อยกว่าการปั่น เป็นลำดับที่ 2 สอดคล้องกับการคาดคะเนของเด็ก ขั้นที่ 6 อภิปรายผล จากผลการทดลองวิธีที่จะทำให้ได้น้ำแครอทที่มีสีส้มเข้มที่สุด ครูและเด็กๆ จึงสรุปร่วมกันว่า วิธีการปั่นจะทำให้แครอทละเอียดมาก น้ำแครอทที่ได้จะมีสีส้มเข้มที่สุดในลำดับที่ 1 สอดคล้องกับการคาดคะเนของเด็ก และวิธีการตำจะทำให้แครอทละเอียดน้อยกว่าการปั่น เมื่อกรองด้วยผ้าขาวบาง สีของแครอทที่ได้จึงมีสีส้มเข้มน้อยกว่าการปั่น ในลำดับที่ 2 สอดคล้องกับการคาดคะเนของเด็ก ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เด็กเกิดความสงสัยและอยากรู้ว่าน้ำแครอทนำมาทำสบู่ล้างมือได้หรือไม่ คำถามที่ 2 น้ำแครอทนำมาทำสบู่ล้างมือได้หรือไม่ ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ข้อที่ 1 เด็กร่วมค้นคว้าหาความรู้วิธีการทำสบู่จากแครอทให้สามารถนำมาใช้ได้จริง จากการสอบถามผู้ปกครอง ค้นคว้าคำตอบจากห้องสมุด และสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต โดยมีครูคอยดูแลชี้แนะ 2. ครูให้เด็กแต่ละคนคาดคะเนคำตอบ และให้เด็กนำเสนอ ครูเขียนการคาดคะเนลงในกระดาษชาร์ต ผลการคาดคะเนคำตอบจากการลงความเห็นของเด็กดังนี้ น้ำแครอททำสบู่ได้จำนวน 10 คน เป็นลำดับที่ 1 น้ำแครอททำสบู่ไม่ได้จำนวน 2 คน เป็นลำดับที่ 2 ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ 1. ครูและเด็กร่วมกันจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองทำสบู่ล้างมือจากน้ำแครอท ได้แก่ น้ำแครอทกลีเซอรีน แม่พิมพ์ น้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง น้ำหอม และกระทะไฟฟ้า 2. จากนั้นให้เด็กลงมือทดลองตามที่วางแผนการออกแบบการทดลอง ตามการคาดคะเนที่ตอบไว้ มาทดลอง วิธีการทดลอง 1. นำสบู่กลีเซอรีนมาหั่นเป็นก้อนเล็กๆ แล้วนำไปต้มในกระทะไฟฟ้าให้ละลาย แล้วเทลงใส่ภาชนะ 2. จากนั้นใส่น้ำแครอท 2 ช้อน ใส่น้ำผึ้ง 1 ช้อน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 1 ช้อน และใส่น้ำหอม 1 ช้อน แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน 3. เตรียมแม่พิมพ์สบู่ให้เรียบร้อย เทส่วนผสมลงในแม่พิมพ์ วางไว้ให้เย็น เมื่อเย็นแล้วสบู่จะแข็งตัว สามารถแกะออกจากแม่พิมพ์ได้ นำไปใส่ถุงเก็บไว้ ขั้นที่ 4 สังเกตและการบรรยาย ครูให้เด็กสังเกตวิธีการทดลองทำสบู่ล้างมือจากน้ำแครอทและบันทึกผลการทดลอง แล้วนำเสนอโดยการบรรยายจากภาพให้เพื่อนและครูฟังได้ ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล เด็กๆ บันทึกข้อมูลโดยการวาดภาพ ขั้นที่ 6 อภิปรายผล ครูร่วมสนทนากับเด็กโดยใช้คำถาม เด็กๆ มีวิธีและขั้นตอนในการทำกิจกรรมทดลองการทำสบู่จากน้ำแครอทได้อย่างไร แล้วให้เด็กช่วยกันวาดภาพในการวางแผนและออกแบบการทดลองในครั้งนี้ จากคำถาม น้ำแครอทนำมาทำสบู่ล้างมือได้หรือไม่ หลังจากเด็กๆ ได้เรียนรู้การสืบเสาะ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้สังเกตสืบค้น และได้ทำการทดลอง เด็กๆ จึงค้นพบว่าน้ำแครอทสามารถนำมาทำสบู่ล้างมือได้ สอดคล้องกับการคาดคะเนของเด็ก